มาชมดอกไม้สวยๆด้วยกันค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ไปค่ะ ขึ้นไปข้างบน สูงมากนะคะ สูงจากถนนมาก บรรยากาศดีมาก เหมือนต้นไทรอ่ะ เหมือนต้นไทรบ้านเราต้นไม้ต้นนี้ นะคะ นี่ดอกเสือหมอบใช่ไหมคะ ก็จะมีจิ้งจกจิ้งเหลน เหมือนบ้านเรานะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนอ่ะ สวยไหม สวยนะ สวยมาก เขาก็จะอยู่ตามซอกนะคะ นี่ ตัวสีเขียวอ่ะ ตัวสีเขียวทอง นี่ตัวสีดำ ชอบดอกไม้อ่ะ มีสีมันสวยดิ สีชมพูอองต้อง ไปค่ะ ทุกคน เดินเที่ยวข้างบนกันนะคะ คนที่เที่ยวก็เที่ยวไป คนที่ถ่ายคลิปก็ถ่ายไปค่ะ นี่เขาเรียกต้นอะไรคะ ต้นใหญ่มาก มีดอกด้วย ดอกสวยด้วย ดอกสีเหลืองนะคะทุกคน